ก็จบไปแล้วสำหรับ แมตช์ ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสำหรับ คู่เรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ ใครที่ติดตามชมอยู่ก็น่าจะเห็นความมันความเร้าใจและจังหวะเกมต่างๆสำหรับเมื่อคืนนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองมาฟังข้อมูลและผลของการแข่งขันพร้อมกัน เกมเริ่มขึ้นเป็นมาดริดนะครับที่สามารถครองบอลได้ดีกว่าพยายามสร้างเกมจากแดนหลังไปสู่แดนหน้า มีจังหวะหลายจังหวะ ที่สามารถสร้างเกมไปถึงแดนบนและจบด้วยการยิงประตูได้ จนในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด โทนี่ โครส ก็จ่ายบอลให้วินิซิอุส จูเนียร์ หลุดเดี่ยว เข้าไปยิงประตูอย่างสุดสวยราชันชุดขาวขึ้นนำหงแดงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ด้วยสกอร์ที่เป็นรองจาเกนคล็อปจำเป็นต้องเปิดเกมเข้าใส่เพื่อสร้างจังหวะในเกมรุกให้มากขึ้นเพราะผลสกอร์ ตอนนี้ เรอัลมาดริดนำไปแล้วทำให้หงแดงลิเวอร์พูลพยายามสร้างเกม ขึ้นไปสู่แดนบนมากขึ้นทำให้ พื้นที่ด้านหลังเปิดกว้าง ซึ่งก็เข้าทาง ทีมอย่างเรอัลมาดริด เกม ผ่านไปนาทีที่ สามสิบหก ลิเวอร์พูล กลับโดนการวางบอลยาวของโทนี่ โครส เล่นงานเข้าอีก โทนี่ โครสวางบอลยาว เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน สกัดบอลพลาดทำให้ทางมาโก อาเซนซิโอหลุดเดี่ยว กระดกบอลข้ามตัวอลิชงเบเกอร์ เข้าประตูไปอย่างสวยงามทำให้ เรอัลมาดริด หนีห่างลิเวอร์พูลไป สองประตูต่อศูนย์ เกมจบ สี่สิบห้า นาทีแรก ทีมเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริด เป็นฝ่ายครองเกมเหนือกว่าและมีประตูขึ้นนำถึงสองประตูต่อศูนย์ จบเกมครึ่งแรก ทำให้ เจอร์เก้น คล็อป ต้องเข้าไปปรับแผนการเล่นและเรื่องของแท็กติก เริ่มครึ่งหลังเกมของลิเวอร์พูลดีขึ้น และสามารถทำประตูไล่ตามเรอัลมาดริดมาหนึ่งประตู จากจังหวะเลี้ยงบอลหลบ ของดิโก้โซตา แล้วจ่ายบอลให้กับ โมฮัมหมัด ซาลาห์ ยิงเข้าประตูไปช่วยให้ลิเวอร์พูล ไล่ตามมาดริดมาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง ทั้งมาดริด และลิเวอร์พูล ยังหาจังหวะสร้างเกมจากแดนหลังขึ้นไป เป็นจังหวะ แต่นาทีที่ หกสิบห้า เรอัลมาดริด ก็สามารถ ยิงประตูที่สาม จากการจ่ายบอลของลูก้าโมดริชให้กับ วินิซิอุส จูเนียร์ และยิง ปิดกล่อง เป็นประตู สามต่อหนึ่ง ทำให้จบเกม เรอัลมาดริดเอาชนะ ลิเวอร์พูล ไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเลกแรก สำหรับอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์ทีมแกร่งจากเยอรมัน ผลก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง และนี่ก็คือผลการแข่งขันของศึกฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับแฟนฟุตบอลทุกทีมนะครับ ยังไงก็พบกันกับคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ